เช็คขวาหน่อยคุณกด
รับทราบ ซ้ายขวาเคลียร์ Flash พร้อม
เอาเลย
Flashing
ทิ้ง
go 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 ไป
เข้าเลยเข้าเลย
ยอมแล้วยอมแล้วหนึ่ง
ไประวังระวังขวา
แต่ผมจัดการคน
เข้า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 
โล่เข้าเลยโล่เข้าเลยขวาขวา
หนึ่ง breaching
ไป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 
ไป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 
ดาวดาวดาว
good kill good kill stand ก่อน
เขา
ทุกคน stand ก่อน
โอเค ไปเลย
ขวาเคลียร์ขวาเคลียร์ ฟังหน่อย
กูไปทางขวา
โล่มาทางนี้หน่อยโล่
ชั้นหนึ่งประตูเปิด
เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
แล้วก็
stand by breaching โล่ไปโล่ไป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 
โล่เข้าก่อน ขวาเคลียร์
good kill good kill
ที่ปั๊มน้ำมันในเมืองนี้เกิดเหตุการณ์กราดยิง มือปืนสองคน เราทราบว่าหนึ่งอีกคนแรก มีปัญหาเอ่อมีปัญหาในเรื่องส่วนตัวปัญหาเรื่องการหางานทำหนี้สินแล้วก็ภรรยาบอกเลิก ส่วนคนที่สอง คนคนนี้เท่าที่เราทราบมา เขาอะ เอ่อ ตอนวัยเด็กอะเขาไม่เคยเห็นหน้าพ่อแม่ตั้งแต่เกิด เขาโตขึ้นมาใน เอ่อสถานบ้านรับเลี้ยงเด็กกำพร้า พอเขาโตขึ้นมาเขาแอบมีปัญหาเขาอาจจะเท่าที่เราทราบมาเขาอาจจะเสพยาเสพติดกับสะสมสะสมอาวุธอย่างผิดกฎหมาย เท่าเท่าที่เราเข้าใจสองคนนี้ เตรียมตัวตายแล้ว ถึงมาตัดสินใจก่อเหตุกราดยิงนี้ ในปั๊มน้ำมันแห่งนี้มือปืนได้ก่อเหตุกลางถนนเอ่อได้ก่อเหตุกลางถนนหน้าปั๊มน้ำมันแล้วดัน เอ่อแล้วบุกเข้าไปในปั๊ม เป้าหมายของเรา นะ พยายาม ช่วยเหลือตัวประกันให้ได้มากที่สุดแต่ก็ต้องยอมรับว่าต้องมีพลเรือนหรือตัวประกันตาย แต่ ห้ามให้ตายห้ามให้พวกเขาตายเยอะ ทำให้ต่ำที่สุด แคชวลทีต่ำ รับทราบนะ
ทราบ
ทราบ
รับทราบเอาเลย
ไป
กฎการพัทะ ถ้าเจออาวุธ ถ้าเจอผู้ต้องหา มีอาวุธหรือฆ่าฆ่าประชาชนยิงทิ้งได้ทันที จับตาย
รับทราบ
เพราะว่าสองคนนั้นเตรียมตัวตายมาเรียบร้อยแล้ว
ทราบ พร้อม เคลื่อนที่ไปข้างหน้า
ผมนำก็
ไป
รีบเข้าไปเลยนะ
แตกประตู
โอ้เช็ค
เดี๋ยวผมพายไปซ้าย เสร็จ
พบ civilian สองคนอยู่ข้างหน้าเลยซ้ายขวาเป็นทางเอ่อออกไปอีกฝั่งหนึ่งไปทางแยก
รับทราบ
อ่าพอยจะออกขวา
พร้อม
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 ไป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  ไป
สี่คนสี่คนขวาสอง
เสียงปืนเสียงปืน
contact วางหาที่กำบังหาที่กำบัง
ดันขึ้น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 ออก ออก
contact front
เดี๋ยวผมจัดการพลเรือนก่อน
แตกแล้วโหแล้วโหแล้ว
เคลื่อนที่ไปข้างหน้า
คุ้มกันด้วย
This is only for now.
อ่าอยู่ ไหนออกมาสิ
Everything will be okay.
ของผมฝั่งซ้ายมี civilian หนึ่งคนครับ
ระวังนะ ระวังนะมือปืน
เคลียร์
ข้างในข้างใน
ใช้ใช้อาวุธหนัก
รับทราบรับทราบ
หน้าผมหน้าผมดาวดาวดาว ดาว
ดาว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 หนึ่งเหลือ
Good kill
reload
อีกหนึ่งคนเหลืออีกหนึ่งคนทางซ้าย
contact ซ้ายข้าศึก contact ซ้ายเปิดประตูเข้ามาแล้ว
ทราบทราบจะแตกต่าง
ล็อกล็อกหน่อย เดี๋ยวผมจัดการพลเรือน
อ๋อล็อกเรียบร้อยแล้ว
Suspect down suspect down suspect down
สองคน
หน้า
ซ้าย
เยี่ยม เคลื่อนที่ไปทางซ้าย
ขอเช็คขอเช็ค
อ่ามา
ทางซ้ายเคลียร์
มาคุม civilian ให้ผมหน่อย
คุณไก่เคลื่อนที่ไป
เดี๋ยวผม regroup กับพวกพวกคุณนะ
โฮโฮไปโฮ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 
ผมจับ civilian ด้านหลังก่อน
ผมจัดการพลเรือนสองคนนั้นนะ
โอเคโอเค
พร้อม
stand by ก่อน
เอ่อ ผู้ก่อเหตุตายแล้วหนึ่งคน
ผมเคลื่อนกำลังเคลื่อนที่
รับทราบ เยี่ยม
กำลังเคลื่อนที่
โอ้ flash flashing ไปแดก ไปขวา go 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 go
ตายสองดาวสอง
เคลื่อนที่ผมจะใช้ห้องน้ำขวา ห้องน้ำปิด
ทราบทราบเดี๋ยวต้องแตกทางยาว เคลียร์เป็นฮอลเวย์ทางยาว
จะ
ห้องน้ำเคลียร์ห้องน้ำขวาเคลียร์ ห้องน้ำถัดไป
มีศพมีศพ
รับทราบ
bridging
หลังพร้อมนะ
ห้องน้ำขวาเคลียร์ หลังพร้อมหลังพร้อม
รับทราบ
เคลื่อนที่
แตกหน้าประตู
ไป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 
มีศพคนหนึ่ง
รับทราบ
รายงานศพ
ซ้ายเป็นฮอลเวย์ยาว
ห้องทางซ้ายเคลียร์
เป็นห้องอาหารโล่งเคลียร์
รับทราบ
ขวาเป็นทางตัน
ไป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  ทางซ้ายเคลียร์ทางซ้ายเคลียร์
เคตัน
รับทราบมีมีโต๊ะไอเช็คแถวโต๊ะด้วยรอคำสั่ง
โอเคเคลื่อนที่ไปทางขวาขวา ไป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 
เด้อ
มีศพคนหนึ่ง
รับทราบ visual ละ stand by stand by คุมพื้นที่
Civilian is D O A.
ขอย้ำคุมพื้นที่
ทราบ
โอเค stack up
เซตตรงหน้าประตู
ไปขวาไปขวาเคลื่อนที่
รับทราบเดี๋ยวผมไปอีกฝั่งนะทางขวา
face ซ้ายเคลื่อนที่ไปขวาเลยไป
เคลียร์ตรงนี้เคลียร์
เคลียร์ พบประตูขวาปิด
หลังพร้อมหลังพร้อม
โฮ เช็ค checking ก่อน
โลปิดนะมี
โอเค ข้างในเป็น
แจ้งแจ้งปืนปืนปืนยังไม่ได้เก็บนะตรงนั้นน่ะ
รับทราบ
cover ผมนะ
เดี๋ยวดันไปก่อน โอเคพร้อม
อยู่นี่อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนโอ้โห
แตก
ได้ได้
ห้องซ้ายเช็คเช็คแล้วใช่ไหม
เก็บแล้วถอย
เอ อาร์ หนึ่งแปดศูนย์นั่นปืนไรเฟิลจู่โจมเหรอ
ถอยถอยถอย
เคลียร์เสร็จแล้วถอยกลับมาดูเลย
ครับ stack ตัวละ
รับทราบ พร้อม three two one reaching shit
ล็อกเหรอหรืออะไร
ล็อกเออ
ล็อกล็อก โล่เข้าก่อนนะอันนี้
นี่ทางไหนโลบ้างขอข้อมูลหน่อย
โลกอยู่นี่ stand by
ให้ผมแรมไหมหรือไง
มีทางมีทางโล่งไหมทางโล่งอะ
โอเค อ๋อพบเป็นทางซ้ายมีทางเข้าเป็นทางเปิดนะทางขวาเป็นทางตันไปเอ่อทางขวาเนี่ยคุณสามารถพายไปเช็คขวาได้อ่ะพร้อม three two one reaching ไปเลย ไปไป move move move
ขวาเคลียร์ขวาเคลียร์
ซ้ายเคลียร์ civilian นอนตายสองคน
มีโอ้
แตกทางยาว
เคลื่อนที่ไปทางซ้าย
โอเค โปปะเจอกันเคลียร์
ปล่อยไร
ซ้ายมีประตูปิดสองประตู hold stand by
The civilian.
เช็ค
Get down! I want to see hands.
เช็คประตูซ้าย ประตูซ้ายพบ
เดี๋ยวผมรายงานศพแล้ว
โอเคขอคนหนึ่งมา stack หลังผมเข้าเคลียร์ประตูทางซ้าย
ผมผมมาแล้ว
โอเค
รอรอคำสั่ง
สามสองหนึ่ง breaching ไป go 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 go
มีประตู ขวาข้างหน้า
Hands up! Put your hands up! Hands up!
ตรงนี้เคลียร์เคลียร์มีมีทางทางซ้าย
โอเคทางซ้ายเป็นทางเข้า ไปเลยไปเลย
ผมดูขวา ขวาเคลียร์
ซ้ายเคลียร์ เยี่ยม ขวาประตูปิด friendly ออกสอง
ออกสองได้
ออกได้ครับ
รับทราบ move ขวาเคลียร์ไป ข้างหน้าเจออะไร
ที่ประตูสองบาน
รับทราบ
ซ้ายขวา
stack หลังโล่โล่เคลื่อนที่ไปข้างหน้า hold stand by checking shit ขวา ซ้ายไปทางตันขวาเป็นทางออก ไป regroup ตรงตำแหน่งเอ่อ คุณก๊อตไป regroup ตำแหน่งผมมาเลยมาเลย
รับทราบ
โล่นำ
เรือหลังเรือหลังไอ้ร้าน
อ่ะ
รอคำสั่ง
ไป ไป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 
ซ้ายเคลียร์
รับทราบ
โอเคมุมซ้ายเคลียร์
โอเค
มีประตูทางขวานะ
เข้าประตูทางขวาเช็คเช็คประตูทางขวาเลย
รับทราบ
อ๋อทางออกเลยมาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องโฮโฮโฮ ประตูทางนี้ทางซ้ายคุณไก่เคลื่อนที่ไป
ทางซ้าย
เข้าประตูขวาประตูขวาประตูขวาปิด โฮโฮโฮ โอเค
รอประตูขวาใหญ่
คุณไก่มา เคลื่อนที่
อีกคนหนึ่ง
มามาตามมาตามมา
Put your hands up.
ทางซ้ายประตูปิด
Hands up. Down on your knees.
ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
โอเค
Get on the ground now.
ผู้รอดชีวิตผู้รอดชีวิต
visual ละ
You need to relax.
คุม civilian ได้ละ
ดูรอบๆก่อนเผื่อมันมีคนหนีออกแล้วรอด
Civilian cuffed and ready for
Civilian ปลอดภัยกำลังเคลื่อนที่ไป โอเค stand by hold เช็คประตูเปิดเลย คุมหลัง
เช็คขวา ขวาเคลียร์
ซ้ายผมเช็คเช็คซ้ายอยู่
โอเค
ทางซ้าย
regroup ทางขวา
เอ่อ เคลียร์เคลียร์
ครับ
ซ้ายเคลียร์
ทางขวามีเป็นทางออกนะเป็นทางโลก
ชายเคลื่อนที่ไปทางขวาไปเคลื่อนที่ไปเลย move
แต่
มุมซ้ายเคลียร์
stack หลัง
หลังพร้อมเคลื่อนที่ได้ เคลื่อนที่
เคลียร์ทางออก
ไปขวาไปขวา stand by stand by hold hold เซตพื้นที่ก่อน
เคลียร์
โลนำโลนำ
โอเค
stack หลังโลไปโลเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เคลื่อนที่เร็ว ระวังซ้าย ดูขวามุมตึกด้วย
มีประตูทางขวานะ
รับทราบ เคลื่อนที่ต่อเคลื่อนที่ต่อ
ได้
เคลื่อนที่ไปข้างหน้าต่อไปเรื่อยไปเรื่อยเช็คข้างนอกก่อน เสียงอะไรวะ
ตำรวจ
มุมขวาเจออะไรแจ้งด้วยเดี๋ยว
ตำรวจตำรวจ
stand ก่อนโฮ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 
มีขวา
พบอะไรไหม
ผมมุมทางขวาเดี๋ยวเช็คกันเขาแตก โอเคยาวเคลียร์
โอเค ถอถอนตัวมาถอนตัวกลับมา นำเลยนำเลยโล่นำ
ได้ได้
โล่นำ stand by
มีอีกทางหนึ่งตรงตรงโกดังอะไอแถวรั้ว
stack กลับไปซ้าย
อืม เข้าซ้ายครับ
แตก
โฮ
เสร็จ
ซ้ายมีทางออกซ้ายขวา พบ civilian นอนตายคนหนึ่ง
รับทราบ
อยู่ทางทางซ้าย สามสองหนึ่ง เฮ้ย
ล็อก
ล็อกล็อก
ออกจัดการเอง
ไอ้พวกนั้นน่าจะล็อกไม่ให้คนข้างในหนีออก
โอเค ไปเคลื่อนที่
เอาคนเข้าเลย
ซ้ายเคลียร์
ขวาเคลียร์
เคลียร์ตรงนี้
ยาวนะ โอเคทางยาวทางเดิม เคลียร์
regroup regroup คุณไก่รอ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  มาเคลื่อนที่ไปข้างหน้าข้างหน้ายาวเลยเคลื่อนที่ไปข้างหน้ายาวเลย
หลังพร้อม
เช็คมุมซ้ายด้วยนะเห็นไหม
เคลียร์
ตัวแตก
ไปต่อ
เดี๋ยวลองเช็คไอ้ตรงห้องขายของมาอีกรอบอะ เผื่อมีคนที่ผมไม่ได้ไม่ได้บะเอ่อผม คนที่ผมไม่ได้จับอะ
โอเค
แตกแล้ว
พร้อมหลังพร้อม
เคลื่อนที่
มีข้างนอกตรงเอ่อรั้วฝั่งซ้ายของจุดวาง จุดปล่อยกำลังอะ
โฮ เอาพายเช็คหน่อยโลก เคลื่อนที่ไป
ทางเดิมเคลียร์
วนๆกลับไปที่เดิมโอเคเราจะออกไปทางซ้ายนะ แล้วก็ไปตรงรั้ว เคลื่อนที่ move ไปซ้ายไปซ้าย left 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 left
เจมีประตู
อยู่ตรงนี้แหละเผื่อมีคนรอดหนี ออกมาได้
stand by hold
แตก
checking
เสร็จ
เช็คกันดีว่า สามสองหนึ่ง go
พลเรือนพลเรือนทางขวา
ขวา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 
Police, hands up!
ซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์
ตามทีมไป
Police, hands up!
เซตซ้ายอยู่
เราแตกข้างหน้าแล้ว
จับกุมแล้ว
I just I just want to go home.
โอเค
ภารกิจสำเร็จแล้ว
โอเคเยี่ยม
Don't worry, you're not in trouble, okay?
เหลือทีมหมดแล้ว
ไปแล้ว
โอเคเยี่ยม